เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุณผู้ชมค่ะอยากชวนมาใส่ใจดูแลตัวเองกับเครื่องดื่มรังนกคุณภาพดีนะคะ แล้ววันนี้โปรดีแน่นอนด้วยต้อนรับคุณโอ๊ตค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณขวัญครับ สวัสดีครับ สำหรับใครที่นอนดึกแล้วกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลายท่านเนี่ยเขาอาจจะเขาเรียกว่าไงอ่ะผู้ใหญ่หลายท่านเดี๋ยวนี้ครับคือนอนเร็วแล้วก็ตื่นมากลางคืน
อืม หิว
แล้วทีนี้หิวใช่ครับจะไปทานข้าวทานอาหารเนี่ยมันก็รู้สึกย่อยยากไม่สบายตัว
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับคนที่หิวตอนกลางคืนเนี่ยก็สามารถเอารังนกมาทานได้ด้วยเลย
นี
ใช่ครับ เพ่ราะว่ารังนกเนี่ยก็จะอยู่ท้องด้วยและเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับและยิ่งไซส์ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าไซส์
อืม
สองร้อยมิลลิลิตร เลย คือใหญ่ที่สุดในท้องตลาดด้วย
ค่ะ
แล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยดีที่สุดในท้องตลาดจริงๆ ต้องบอกแบบนี้นะครับด้วยความที่เราเป็นโรงงานมาเองครับโรงงานไก่ดำมหากิจครับซึ่งโดยปกติแล้วบางท่านอาจจะจำเราได้ว่าในไก่ดำ
ค่ะ
BONBACK โฆษณาทีวีอยู่เมื่อก่อน
อะใช่
เป็นคนเอาไก่ดำเข้ามาขายในประเทศครับแล้วก็ทำเป็นไก่ดำแปรรูปเป็นไก่ดำตุ๋นยาจีนเป็นซุปไก่ดำสกัดแบบนี้
ตำนานเลยนะเออ
ใช่ถูกต้องแต่อันนี้เราก็พัฒนาต่อยอดขึ้นมาครับเป็นเครื่องดื่มรังนก
อืม
ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ว่าไม่เหมือนจากที่อื่นคือเราใช้รังนกจากถ้ำธรรมชาติครับ
ค่ะ
ซึ่งเราต้องกระซิบแบบนี้ว่าปกติแล้วคนไทยเองเนี่ยมีโอกาสได้ทานรังนกจากถ้ำธรรมชาติเนี่ยน้อยมากๆเพราะว่าเจ้าของสัมปทานหรือว่าเจ้าของรังนกถ้ำเนี่ยครับเขาก็ขายไปยังต่างชาติ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกว่าขายยังต่างชาติเนี่ยมันได้ราคามากกว่าเอาพูดตรงๆอย่างเงี้ยแหละครับดังนั้นเขาก็เลยนิยมไปขายต่างชาติไม่ค่อยได้ทานเองหรอกคนไทย
อืมแน่นอนแหละอืม
แต่นี่เราโชคดีครับที่ว่ามีซัพพลายเออร์ส่งรังนกมาจากภาคใต้ของประเทศไทยครับซึ่งเราเรารู้จักกันมา
ค่ะ อืม
สี่สิบ กว่าปีแล้วครับตั้งแต่เริ่มทำซุปไก่เราก็เลยได้รังนกเนี่ยครับมาทำด้วยเป็นเครื่องดื่มรังนก
โอ้โฮ
BONBACK แบบนี้นะครับแล้วบวกกับโรงงานเราครับที่เมื่อก่อนเนี่ยเราผลิตตัวซุปไก่อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ก็คือเชี่ยวชาญในเรื่องผลิตเครื่องดื่มแบบนี้ครับมีประสบการณ์มา สี่สิบ กว่าปีแล้วครับนะครับมีทั้ง
นี่เลย
อย. ฮาลาล เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน แบบนี้ครับซึ่ง
ค่ะ
โรงงานผลิตอาหารเนี่ยต้องมีมาตรฐานตรงนี้ครบ
เนาะ
นะครับและโรงงานเราเป็นโรงงานผลิตแล้วก็ส่งออกด้วยดังนั้นเนี่ยครับมาตรฐานเราต้องมีต้องชัดเจน
ไว้ใจได้เลยนี่
จนถึงตอนนี้แล้วบางท่านอยากเห็นแล้วหน้าตาเป็นยังไงสำหรับคนไม่เคยเห็นครับเป็นไซส์
อยากเห็น
สองร้อยมิลลิลิตร คือไซส์นี้เลย
ค่ะ
ใหญ่ที่สุดในท้องตลาดครับแล้วก็เดี๋ยวผมเทให้ดูเลยบางท่านจะสงสัยว่าเป็นแต่น้ำหรือเปล่าครับ
อืม โอ้โฮนี่ดูจากขวดก็เห็นแล้วคุณผู้ชมว่าใหญ่แบบเนื้อแน่นมาก
ใช่จะเป็นเนื้อข้นๆเลย
น
นี่ต้องมีเสียงป๊อกแบบนี้ทุกขวดนะครับเพราะว่าเรา
ี่ ค่ะ
บรรจุด้วยสูญญากาศครับไม่ใส่สีไม่แต่งรสชาติหวานแบบนี้ครับแต่ตรงนี้ของเดี๋ยวผมให้ดู
อืม อุ๊ยน่าทานมากเลยอะ
ใช่ครับนี่คือคนทานรังนกเนี่ยอาจจะเคยมีปัญหาเรื่องอุ้ยมีแต่น้ำ
ค่ะ ใช่ไหม
รสชาติหวานแบบนี้ครับแต่ตรงนี้ของเราเนี่ยให้ดูที่เนื้อเลย
อืม ค่ะ
ของเราจะใช้เนื้อรังนกจากถ้ำธรรมชาติ
โอ้โฮแน่นมาก
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าของเราเนี่ยใช้เนื้อรังนกแห้งถึง สอง จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับไซส์นี้เนี่ยมีเฉพาะที่เราที่เดียวอย่างนี้เลยครับนี่
นี่
ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นไซส์
ค่ะ
สองร้อย มิลลิลิตร เนี่ยครับคุ้มที่สุดในท้องตลาดแล้ว
อันนี้แฟนๆเรียกร้องนะคุณโอ๊ตบอกว่า BONBACK เนี่ยใหญ่สุดแล้ว
ใช่ครับคือ
แน่นสุด
บางท่านเคยเห็น BONBACK อยู่แล้วแต่ไม่เคยเห็นไซส์นี้ครับว่าไซส์นี้เป็นไซส์
ค่ะ อืม
สองร้อย มิลลิลิตร คือใหญ่ที่สุดในท้องตลาดเลยนะครับแล้วโปรโมชั่นที่นี่ดีที่สุดเลยครับสิบแปดขวดอย่างนี้ครับหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
นี่นะ ค่ะ
บาทต้องย้ำนะครับซื้อสิบสองขวดแถมอีกหกขวดรวมทั้งหมดสิบแปดขวดเนี่ย
โอ้โห
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับแล้วก็ต้องย้ำอีกทีว่าจัดส่งฟรีเฉพาะคนที่ดูรายการตอนนี้
ค่ะ อุ๊ยปกติหลายร้อยนะ
ใช่เพราะว่า
หนักนะคะเนี่ย
โทรนอกรายการครับมีค่าส่งเข้าไปครับเพราะว่าปกติแล้ว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบอย่างเงี้ยเราในรายการเนี่ยฟรีให้เลยแต่ว่าถ้าโทรนอกรายการแล้วต้องมีค่าส่ง
ค่ะ อืม
สองร้อยถึงสามร้อย บาท
ค่ะ
ซึ่งราคาเนี้ยไม่รวมค่าส่งแล้วเฉลี่ยตกขวดหนึ่งเจ็ดสิบสอง บาทเท่านั้นเอง
โอ้โฮ
ซึ่งถูกกว่ากาแฟถูกกว่าชานมสมัยนี้อีกครับ
ใช่เลย
ยังไงรีบโทรเข้ามาครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับ
ค่ะ
ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 หรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับ แอท เอ็ม วี ม หนึ่ง ครับสั่งรังนก
อืม
BONBACK สองร้อย มิลลิลิตร แบบนี้ครับ
วันนี้มีจำกัดไหมคะคุณโอ๊ตให้กี่เซต
เออเราก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเซตก่อนครับเพราะว่าเราต้องเรียกว่าเวลาดีเนาะน้องเขามีคนรอรับสายแล้วก็เราเตรียมสต็อกไว้ที่หนึ่งร้อยเซตคือโทรมาคืนนี้เราพรุ่งนี้เราก็ส่งให้ตอนเช้าเลยตอนนี้จะให้คุณขวัญรบกวนหน่อยว่าให้แทนให้ชิมแทนที่บ้าน
โอเค ค่ะ อืม ค่ะ ได้เลยได้เลย
ให้คนทางบ้านเขาอยากทราบว่ารสชาติเป็นยังไงผมเปิดให้อีกขวดหนึ่งเลยขวดใหม่เลย
ได้เลยโอ้อยากชิมมากค่ะ มามาแต่ระหว่างนี้กดด้วยนะคุณผู้ชมรีบนะคะ
นี่ต้องมีโอเค ใช่ครับ ใช่ครับยังไง
มีไม่มากนะ
รีบโทรเข้ามาครับกับศูนย์
นี่
สอง ครับ ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับรังนก BONBACK สองร้อย มิลลิลิตร ครับสิบแปดขวดแบบนี้เลย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
อุ๊ยอร่อย
เน้นๆเลยเป็นไงฮะรสชาติ
อร่อยแบบไม่หวานมากคุณโน้ตขา
ใช่ ซึ่งอันนี้ของเราใช้น้ำตาลกรวดนะครับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เองคือหวานน้อยที่สุดแล้วแหละแต่ว่าก็ยังมีความหอมของรังนกอยู่
อืม นี่ยังเคี้ยวไม่หยุดเลยนะคะเนี่ยต้องเคี้ยวทุกคำเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญคือทาน BONBACK ต้องเคี้ยวทุกคำกับรังนก BONBACK สองร้อย มิลลิลิตร นะครับต้องย้ำนะครับว่าไซส์ สองร้อย มิลลิลิตร นะหนึ่งเซตสิบแปดขวดแบบนี้
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับย้ำราคาอีกครั้งนะครับสิบแปดขวด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีทุกเซตเลยถ้าโทรมาตอนนี้เรายังให้ส่งฟรีหมดนะครับโทรเลยครับ
โอ้โฮ ค่ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 หรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับ แอท เอ็ม วี ม หนึ่ง ครับสั่งรังนก BONBACK สองร้อย มิลลิลิตร แบบนี้ครับ
นี่เราต้องบอกว่า สิบแปด ขวดเราจะได้เป็นแพ็คของขวัญแบบนี้เลยใช่ไหมคะโอ้
ใช่ครับเป็นสามกล่องแดงๆแบบนี้เลยแล้วก็ต้องย้ำอีกทีว่าสินค้าของ
น่ารักมาก
BONBACK ทุกชิ้นนะครับมีเครื่องหมายฮาลาลดังนั้นเนี่ยพี่น้องชาวมุสลิมก็ทานได้อย่างสบายใจครับแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้เราเป็นโรงงานผลิตมาขายเองโดยตรง
ค่ะ อืม ค่ะ
คือหนึ่งครับราคาจะเป็นราคาจากโรงงานโดยตรงอยู่แล้วครับสองครับสต็อกสินค้าเนี่ยใหม่ทุกอันเพราะเราผลิตไปขายไปอันนี้แหละคือสิ่งที่เราตั้งใจทำให้เลยเพื่อให้ทุกท่านได้ทานรังนกที่สดใหม่ออกมาเป็นยังไง
อืม นี่ โอ้โฮ อันนี้ดีมากเลย
อืมครับตอนนี้เหลือสามสิบเอ็ด เซตแล้วนะยังไงรีบโทรเข้ามาครับเพราะว่าธรรมดาโทรนอกรายการต้องมีค่าส่งไง
เรียบร้อย ค่ะ
สองร้อยถึงสามร้อย
อืม
ครับแต่ว่าถ้าโทรในรายการตอนนี้ครับจัดส่งฟรีทุกเซตครับกับ
ค่ะ
รังนก BONBACK สองร้อย มิลลิลิตร นะสิบแปดขวดครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับย้ำราคาอีกครั้งครับสิบแปดขวดเลยนะครับเซตหนึ่งเนี่ยหนึ่งหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
ค่ะ อื
บาท จัดส่งฟรีทุกเซตครับ
โอ้โห
โทรเลยครับ ศูนย์สอง ศูนย์เก้าหก แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ
ค่ะ
ศูนย์สอง ศูนย์เก้าหก แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับ แอท เอ็ม วี ม หนึ่ง ครับ สั่งรังนก BONBACK สองร้อย มิลลิลิตร แบบนี้เลยครับ
นี่เราได้หมดนี่เลยนะคะ ขวดใหญ่
ใช่
ๆ แบบนี้ สองร้อยมิลลิลิตร นะสิบแปด
ใช่ครับเพื่อ
ขวดเลย
ถูกต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยไซส์พิเศษคือใหญ่ที่สุดในท้องตลาดสองร้อยมิลลิลิตร
ค่ะ
แล้วเซตหนึ่งเนี่ย สิบแปด ขวดคือเต็มๆแบบนี้ไม่มีที่ไหนให้ เหลือยี่สิบ
อืม
กว่าเซตแล้วยังไงรีบโทรเข้ามาครับ
รีบเลยค่ะ
ศูนย์สอง ครับ ศูนย์เก้าหก แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด สั่งรังนก BONBACK สองร้อยมิลลิลิตร แบบนี้เลยครับ
นี่แหละยิ่งช่วงนี้นะ บ้านเราเทศกาลเยอะอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ซื้อไปเนี่ยทั้งได้กินเอง ได้แจกได้มอบให้แน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ จะให้คนที่คุณรักก็ได้ หรือว่าอากาศร้อนๆแบบนี้ทานเองก็ได้
ค่ะ อืม
เพราะว่าบางท่านเนี่ยอากาศร้อนนะไปทานกับของหวาน
ค่ะ
ของหวานทานน้ำแข็งใสทานอะไรอยู่แล้วเราก็ใส่รังนกเข้าไปได้
โอ้ได้นะ บำรุงหน่อย
ใช่ครับ หรือว่าจะเป็นไอศครีมผมก็เพิ่งเจอมาครับว่าไอศครีมกะทิแล้วก็ใส่
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
รังนกเข้าไปด้วย ผมก็เจอลูกค้าทานพอดีผมเอาไปออกบูธ
นี่เดี๋ยวต้องไปลอง
ผมไปออกบูธแล้วมีลูกค้ามาพูดให้ฟังนะครับ
<chuckles>
ก็คือเป็นไอเดียและการสำหรับคนที่อยากหาวิธีทานรังนกครับ
ค่ะ
ยังไงฝากด้วยครับกับรังนก
ดีเลย
BONBACK ครับ สองร้อยมิลลิลิตร นะ สิบแปด ขวดครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ย้ำราคาอีกครั้ง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท จะส่งฟรีทุกเซตเลย รีบโทรเข้ามาครับ ศูนย์สอง ศูนย์เก้าหก แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ
ค่ะ
ศูนย์สอง ศูนย์เก้าหก แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด สั่งรังนก BONBACK สองร้อยมิลลิลิตร ครับ นี่เลยครับ
นี่เราได้หมดนี่เลยนะคะ ขวดใหญ่
ใช่
ๆ แบบนี้ สองร้อยมิลลิลิตร นะสิบแปด
ใช่ครับเพื่อ
ขวดเลยโปรดีแบบนี้สำหรับคนนอนดึกนะคะ
ถูก
จัดเลยค่ะ
ครับครับผม
Amarin Tiwi.